สวัสดีครับ บ่าวเถาสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเถาพาท่านผู้ชมครับเดินทางเนาะครับเนาะกลับมาหอดวัดปูหาแปดแล้วครับพี่น้องครับพามารับชมแนวทางลาวพัฒนาปูหาแปดครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพี่น้องวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ หาสามเนาะครับเนาะ ครับตรงๆเลยครับผมลาวพัฒนาปูหาแปดครับพี่น้อง ครับอ๋อครับมารับชมรับที่ ครับยี่สิบวันจันทร์นี่ครับผมยี่สิบมิถุนายนครับลาวพัฒนาปูหาแปดครับปูจะ ให้แนวทางตัวใดนะครับเนาะมารับชมรับฟังน้ำกันครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ ครับปู
อืม
โอ้ลอตเตอรี่มันมาแล้วเนาะปูเนาะ
ก็เลยมา
ครับปู
เขาเจ้าอันนี้หมดแล้วละ
เอานี้หมดระบบปู
<laughs> บ่บ่ตกมาหอดปูเลยเลขงวด
โอ้นี่บ่ปู
อืม
ตัวไหนล่ะปู
เลข ศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ศูนย์สี่ศูนย์แปด
กับสามศูนย์
สามศูนย์
สิบแปดสิบสี่
สิบแปดสิบสี่
เมิดล่ะ
เมดแล้วนะปูโอ้สิบแปด
หมดแล้ว ใส่
สิบแปดกับบ่มี
สิบแปดก็บ่มีหยังว่าหอยปันเขาเจ้าหูจักได้เลยนี่
ครับปู
จางปังจริงๆนี่ บ่มี
<laughs> เอาครับ มารับชม
จังเอาไหมจังเอาไหม
ครับลาวพัฒนาน้ำปู ครับ
จังเอาไหมจังเอาไหม
ครับปู
จังเอาจังเอา
กราบนมัสการครับปู
อ่าเอาเจริญ
ครับผม
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
เอาพัฒนา
โอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเต็มเต็มแล้วนะคะปู่
อืม
ห้าสามเต็มเต็มเลย
ครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาครับ
มัน มันยังมันยังออกตัวห้องประกบเนาะ
โอ้วิ่งอ่าลูดนะปู
ค่ะ
วิ่งมันโลดโลดหมดนั่นละได้หมด
วิ่งลูด หากับสองนี่
เข้าเบิดค่ะ
มันได้หมด
ครับมาถึงหาถึงสองครับนี่ครับผม
คันโลดนี่มันคัน ภาษาโลดนี่เขาจดแม่นบ่
แมน
ค่ะ
เอาสองนำโลดแม่นบ่มันถือ
ครับปู ครับแมน
แม่นค่ะ
นี่มันถึงหมดเอง
ถึงหมดครับผม
แม่นค่ะ
ถึงทั้งสองหนึ่งทั้งห้าสาม
ลูดนี่ครับผม ครับหาสามนี่
แม่นค่ะ
ซ้ำกันไปอีกเออ
ตรงๆ ครับปู
สองหนึ่งก็ถือคือเก่า
ค่ะ
ครับ
เอาสองไปรูดเอาหนึ่งไปรูดที่แรกว่ามันวิ่งรูดล่างรูดบนมันไปรูดเอาจับคู่จับคู่รูดมันว่าเออ
ค่ะ
แมนปู
มันก็ถือหมดจัง
คือลูดครับผม
เออเข้าใจแล้วว่านี่
ครับผม
ตะกี้ว่ามันวิ่งธรรมดาคือจังนั้น
ค่ะ
ว่าครับ
คันว่ารูดนี่
ลูดนี่คือลูด
เอาสองไปรูดคือจังสองศูนย์ไปฮอดสองเก้าแม่นบ่เออเอา
แมนปู
ค่ะ
หาไปรูดก็เอาเอาตั้งแต่
ตั้งแต่ศูนย์หา
ตั้งแต่ศูนย์ห้าไปฮอด ศูนย์เก้าเอาเอาตั้งแต่
แม่นค่ะปู่
ตั้งแต่หาศูนย์ฮอดหาเก้าครับปู
หาเอาหาตั้งเออ มันมันตัวตั้งถึงหมดแล้วนี่
ครับปูครับผม
ตัวเขาจับให้กระถือกันว่าตัวตั้งกระถือ
ครับปูแมนครับหาสาม
ค่ะ
มันมันหลุดได้หมดแล้วสองหนึ่งกระถือครับเขาจะ
ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบนี่แหละครับปู
เขียนตะเล่ากับมีสิบ
อ่า
ค่ะ
กับพ่อดัง
ครับปู <laughs>
<laughs> การเขียนลายตะลายเทีย
ครับผม
มันสิ เง่าโหด
ครับปู
เขาบอกว่าให้แอดมินเขียนแนปู
<laughs>
<laughs> ให้เขียนจังได๋แอดมินเขียนมันก็บ่ขังอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สู่มือปูเขียนบ่ได้ มือปูเขียนมันจังค้าง ยี่สิบ
ค่ะกค
เอ่อก็ละ
โอ้
หมกยังมิ
มิถุ
มิถุนายนค่ะ
ถุนาแล้วกอข้อว่าท่านใดกอข้อ
นา ครับปู
ค่ะ
ว่าท่านใดเขาสิทวงมาอีก มิถุนายน
ค่ะ
มิถุนายน
หกห้าค่ะ
หกห้า บนล่างเลยเด้อล่าวนี่เด้อ
แม่นครับปู
ค่ะ
บ่จับบ่จับแยกบนจับแยกล่างนี่อยู่ในกลุ่มเดียวกันไปเลย
ครับ ครับปู
คือบนล่างบนล่าง บนล่าง บนล่างเลข บิดเลขเคียง เลขวิน
ครับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิ่ง
ครับปู
วิ่ง วิ่งห้า หก
ครับ
หลุดเลยเด้อ
อ่า
ค่ะ
หลุดเลยกันหกเข้าใจคำว่าหลุดแล้วบัด
รูดห้า ครับปู
บางเทียมันก็สิเป็นห้าหกไปเลย
ครับ
มานับกันเลยนะคะปู
มานำกันเลยมันก็จะเป็นนี่ จับคู่
ครับ
จับคู่ หนึ่ง ห้า
ครับ
ประเทศลาวมันนี่แตกหลายแล้วดิบ่โต แตกเป็นตะไนลาว
ครับ
หนึ่งห้า สองสี่
ครับหนึ่งห้าสองสี่ครับปู
สองสี่ ห้าสอง ห้าสอง
ครับปู
ห้าสอง ห้าสอง
อีกบรรทัดก็ได้ปู
อีกบรรทัดหนึ่งนะเอาใส่รถ
ครับมัน ครับปู
ย่างละสามไปแล้วนะย่างละสามบรรทัดก็ใส่ง่ายๆมันจะงงๆเนาะ
อ่าครับ ครับปู
ค่ะ
มาให้มันกองกันอยู่ อืม
<laughs>
ห้าหก
ครับ
ห้าหก ห้าสี่
ครับปู
ห้าสี่ ห้าสี่ ตัวนี้ตัวกันไว้มันตัวเก่ากัน เฮาเฮาเฮาเด่นตัวใดมันสิมักมาเป่าแม่นว่า
มาเบิ่นบ่ปู
ค่ะ
มาเบิ่นเอาหาหาไว้
ครับ
ตัวเบิ่นมันสิมา
ครับปู
มันสิมาหักหลังเฮาแม่
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาให้ปูเขียนขีดตัวเน้น ตัวเด่นให้ครับปู
ตัวเน้นเด้อบัดนี้เด้อ
แต่ว่าตัวร่องก็อย่าทิ่มเนาะปูเนาะ
บ่ทิมทิมบ่ได้เรียกเรียกหกตัวนี่ไปทิมจังใดทิมบ่ได้
ครับ <laughs>
ตัวเน้นนี่คือตัวอัดหนักไปสั่งอัดไหม
ครับปู
ค่ะ
ตัวเน้นไหม ต้องเตรียมเขาออกตัวเน้นเน้นว่าหาหาสามมันออกตัวบ่เน้นเลย
ครับ
ค่ะแต่เข่าตรงๆเลยเลยค่ะ
สั่ง ก็เขาตรงๆนั่นแหล้ว
แล้วก็ตรง
ค่ะ
สั่งลูกสาวซื้อปูนี่สั่งลูกสาวซื้อแต่หาสามบ่เอาเอาตัวบ่เน้นซื้อแต่ตัวเน้น ออกหาสามมาสามมึงจะเจอบัดนี้ว่า
ๆครับปู
สาว
ค่ะ
สาวว่าคือของพวก
ครับชุดวินสามตัว
ขึ้นสามตัวนี้ซื้อซื้อสามตัวเลยดินี่สามตัว
สี่ห้าหก ครับปู
ค่ะ
เต็งตัวธรรมดาตามสูตร
ปู ห้า แปด ครับ
อ่า
เอาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ครับผม ครับลาวพัฒนาครับ วันจันทร์ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้องครับแนวทางของปูหาแปดครับ ครับปูให้เลขเคียงมาครับนี่ครับเลขเคียงบนล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับผม ลูดครับวิ่งลูด ห้า กับ หก ครับ วันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเจ็ด ครับลูดหากับ สองครับ
อันพวกซื้อเลขสี่
มาทั้งหาทั้งสองครับพี่น้อง
เลข เลข
ครับ ชุด สี่ ตัวครับผม สี่ ตัววิ่งกับ สาม สี่ ห้า หกนี่ครับปูวา
เออ
นี่ครับจัดได้เลยในชุดนี้ครับผม
ก็หนึ่งสองสามสี่มาก็ได้
ครับผมครับปูจับคู่ให้หนึ่งห้า
ก็จับ
สอง สี่ ห้า สอง ห้า หก ห้า สี่ ห้า ห้าครับปูเน้นที่ห้าสองกับห้าหกครับพี่น้องสามตัววิน สี่ ห้า หกครับ เอาครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแคปเอาครับผมฝากไว้คือเก่าครับพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผมเงินไหลน่องท่องในเขาสุขนครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนีพอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับเอาครับสวัสดีครับ